สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชัดเจนเลย ปู่ไพวงษ์พูดแล้ว สรุปชัดความสัมพันธ์ แมทสงกรานต์เลิกไม่เลิก ปู่ไพวงษ์พูดแล้ว สรุปชัดความสัมพันธ์ แมทภีรนีย์ สงกรานต์เตชะณรงค์เลิกไม่เลิก หลังประเด็นร้อน ถูกจับตามองอย่างหนัก กลายเป็นอีกประเด็นร้อนในวงการบันเทิง ที่ถูกจับตามองอย่างหนักสำหรับความสัมพันธ์ สงกรานต์แมท หลังจากที่เพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดได้เผยว่า มีคนเห็นพี่สงควงดาราสาวมอ แต่ไม่ใช่แมทไปร้านน้ำเต้าหู้ แถว บี ที เอส ช่องนนทรีบ้าหน้า แค่คนรู้จักแหละ งานนี้หลังจากโพสต์ทำเอาชาวขาเผือก แห่คอมเมนต์สนั่น ต่อมาก็ได้มีประเด็นที่ทำให้ชาวเน็ตสงสัยหนักขึ้นไปอีกว่า ความสัมพันธ์ของสงกรานต์แมทสรุปแล้วตอนนี้เป็นยังไงกันแน่ หลังจากที่สาวแมทได้ออกมาเคลื่อนไหว โพสต์ไอจีล่าสุด พร้อมข้อความสุดแซ่บว่า อยากเกิดก็เปิดมา พร้อมใส่อีโมจิหน้ายิ้ม แต่สีหน้าและอารมณ์ที่โพสต์นั้นต่างกันสิ้นเชิงเลยทีเดียว ล่าสุดทางรายการ A Pop Today ทางช่องอมรินทร์ทีวี ปู่ไพวงษ์พูดแล้ว สรุปชัดความสัมพันธ์ แมทสงกรานต์เลิกไม่เลิก โดยเผยว่า แมทเพิ่งมาและเพิ่งออกจากบ้านไปเมื่อกี้นี้เอง มันก็มาปกติ มันก็งอนกันไปงอนกันมา ปู่มีหน้าที่รัก เอ็นดูลูกหลานทุกคน มันทะเลาะก็บอกให้ดีกันซะ แค่นี้ งอนกันก็บอกให้เลิกงอน แค่นั้น ผู้หญิงผู้ชายมันจะมีอะไร ก็มีงอนกันไปงอนกันมา ปู่อายุเยอะแล้ว ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของเด็กพวกนี้แล้ว มันมีอะไรก็เตือนเตือนบอกโตแล้ว อย่าทำตัวเป็นเด็กๆ โตแล้วก็ให้ทำอะไรให้มีสติ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ